อึ๊บ ไอ้นะครับรถขับเองครับขับด้วยรีโมท เราเข้ามาถึงบ่อนะเขาเปิดแคมป์นะน้องๆโอ้เราต้องย้ายกลับไปคืนครับไปเข้าแคมป์เดี๋ยวจะไปอาบน้ำกันนะ ก็โอ้ยเข้ามายังไม่ได้เปิดช่องเลยนะสวัสดีครับอยู่กับผมต้อมเอ๋ยใจเย็นนะ มันก็จะโยกๆนะนะครับเราอยู่บน ช้างนะเราขี่ช้างอยู่ ครับ นี่ครับช้างเราก็อยู่นี่แหละ ช้างเรามีกระจกด้วย ไปอาจารย์ชูเปิดแคมป์แล้วเขานอนแล้ว อันนี้จ่าฝูงครับคันม่วงๆนี่ เออ เออเออ ตัวอย่าบ้าหม้องูเตือแต่อย่างงี้ อย่าบ้าหม้องูเตือ โอเคเจ้าตาอันนี้เดียวทางตื่นมาแล้วรถนี่ โอ้แบบเรานาอยู่แล้วมาจนจะดบัญชีเอ๋ย ฮะ โชเฟอร์เขาแบบเราอยู่อยู่ มาจนจะดบัญชีเอ๋ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็ต้องโอดดูเลย มาทางมันลุดเริ่มคือเลยว่ะลังนี้